โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ gm ก็ได้รีวิวเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใน stream นะครับพี่ก็เลยทำคลิปมาอธิบายอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาคืนนี้หรือว่าจะเป็นตีสี่นะครับผมสองเวลานี่แหละนะครับไม่เที่ยงคืนก็ตีสี่นะครับที่อัปเดตเข้ามาก็จะเป็นแพ็คเติบโตนั่นเองนะครับแพ็คเติบโตนี่คืออะไรนะครับรับเพชรฟรีๆ หนึ่งพัน เพชรจริงหรือเปล่านะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนแบบละเอียดกันเลยว่าจะต้องทำยังไงถึงจะได้เพชรมาฟรีๆนั่นเองนะครับผมนะก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งในช่องพี่กันด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวพี่พาไปอธิบายกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยจะเข้ามาในส่วนตรงนี้เดี๋ยวพี่พาเข้ามาดูกดตรงที่เพชรตรงนี้นะครับผมเนี่ยตรงที่เพชรของเราอ่ะกดเข้าไปหนึ่งทีปั๊บมันจะอยู่แถบนี้แหละนะครับทีนี้ มันจะขึ้นมาแบบไหนมันจะขึ้นมาแบบนี้ครับเดี๋ยวพี่เปิดรูปให้ดูนี่นะครับเป็นแพ็คเติบโตนะครับผมเพชรทั้งหมดในแพ็คมี หนึ่งพัน เพชรนะครับซื้อตอนนี้เพื่อปลดล็อกของรางวัลเลยนั่นเองนะครับก็จะใช้ นะครับ ในราคาซื้อเนี่ยก็คือหนึ่งเหรียญนะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้า เหรียญตีเป็นเงินก็ นี่พี่มีภาพมาให้ดูก็หกสิบแปดบาทนะครับนี่นะครับเพราะว่าสกุลเงินมันอยู่ประมาณสามสิบ สามสิบสี่บาทนะตอนนี้นะนะครับผมสำหรับสกุลเงินดอลลาร์นะครับผมก็คือถ้าตีเป็นเงินแล้วก็คือหกสิบแปดบาทนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับราคานะครับในการปลดล็อกนั่นเองพอเราซื้อไปเสร็จเนี่ยนะครับในการซื้อก็ เราสามารถกดซื้อตรงนี้ นะครับผมตรงรูปเงินนะครับผมตรงรูปเงิน หนึ่งจุดเก้าเก้า เหรียญเนี่ยนะครับเรากดเข้าไปมันจะเป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับให้เราเลือกเอาจะชำระแบบไหนนะครับเป็นพร้อมเพย์เป็นบัตรมาสเตอร์การ์ดนะครับที่เชื่อมกับเอ่อ wallet ของเรานะครับหรือว่าเป็นบัตร เครดิตเดบิตนะครับหรือว่าเพิ่มนะครับทางด้านของ Shopee Pay นั่นเองนะครับนี่แล้วก็จะมี True Money Wallet นะครับหรือว่าพร้อมเพย์ตามนี้เลยนะครับสามารถเลือกเอาเลยนะครับใครที่สะดวกช่องทางไหนนะครับก็สามารถนะครับเติมจ่ายได้เลยนะครับในส่วนนี้พอเรากดจ่ายเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับเราจะได้รับเพชรนะครับ ห้าร้อยสามเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าจะได้รับในส่วนเพชร หนึ่งพัน เพชรเลยในราคา หกสิบแปด บาทนั่นเองนะครับจากปกติเนี่ยหกสิบแปด บาทเราจะได้กี่เพชรวะประมาณ สองร้อย เพชรนะครับโอ้โหอันนี้คือแบบเป็นพันเลยนะครับผมอันนี้คือมาเป็นพันเลยอะนะครับก็คือวิธีการปลดล็อกก็คือง่ายๆนะครับสามารถสามารถนะครับรับได้เมื่อเลเวลหนึ่งนะครับเลเวลตัวละครของเราเนี่ยนะครับเอ้ไม่ใช่เลเวลตัวละครเลเวลรหัสเราเนี่ยเห็นไหมของพี่ตอนนี้อยู่ที่เวลไหนละเวลหกสิบหกนะครับนี่เห็นปะเราดูเลเวลตรงนี้นะเนี่ยนะเห็นปะเลเวลหกสิบหกนะครับในหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับก็คือมันจะมี ถึงกี่เลเวลประมาณ ถึงสามสิบป่ะสามสิบ สี่สิบป่ะพี่ไม่แน่ใจนะครับเนี่ยนะครับผมอันนี้ก็คือพี่เอามาจากใน stream นะครับผมใน stream เอ่อ GM เลยนะครับที่เขา stream เมื่อช่วงเย็นนะครับผมที่ผ่านมานี่แหละนะครับผมเนี่ยเห็นไหมก็คือปลดล็อกเลเวลหนึ่งนะครับรับสองร้อยเพชรนะครับปลดล็อกเลเวลสามอีกห้าสิบนะครับผมแล้วก็ปลดล็อกเลเวลห้านะครับห้าสิบปลดล็อกเลเวลตัวอะไรเท่าไหร่ล่ะเจ็ดปะนะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็คือจะได้รับห้าสิบจนครบนะครับ หนึ่งพัน เพชรนั่นเองนะครับถ้าใครเลเวลไม่ถึงก็ก็คืออด หนึ่งพัน เพชรนะครับแล้วก็แพ็คแพ็กเกจเติบโตนี้นะนะครับก็คือจะเด้งขึ้นมาเฉพาะคนที่ยังไม่ได้ยังไงไม่ได้เติมนะครับยังไม่ได้เติมจับนะครับผมสำหรับใครที่เติมไปแล้วก็คือจะไม่เด้งขึ้นมานั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยวิธีการเล่นก็ง่ายๆครับผมเราต้องซื้อในราคาหกสิบแปดบาทนะครับเพื่อจะปลดล็อกรับเพชรฟรีๆ หนึ่งพัน เพชรนั่นเองนะครับตามแบนเนอร์นี้เลยนะครับนี่นะครับผมว่าใครดู stream gm อยู่ตอนนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับผมแจก็เพิ่ง stream เลยนะครับเมื่อช่วงบ่ายๆนะครับผมบ่ายสามมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะนะครับผมวิธีการเล่นก็ประมาณนี้แหละนะครับใช้ เงินนะครับผมซื้อนะครับผมซื้อหรือว่าปลดล็อกเนี่ยในราคาหกสิบแปดบาท นะครับแล้วก็เราจะสามารถกดรับเพชรได้เลยนะครับนี่จะรับในแถบข้างล่างตรงนี้นะครับผมกดรับไปเรื่อยๆจนครบ หนึ่งพัน เพชรนั่นเองสำหรับใครที่เลเวลไม่ถึงก็สามารถนะครับรับเลเวลหนึ่งได้เหมือนกันนะครับผมยังไงก็สมัครมาก็คือเลเวลหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมนะก็คือสามารถรับสองร้อยเพชรได้แน่นอนนะครับแต่ว่าเลเวลต่อไปถ้าใครไม่ถึงก็คือจะไม่สามารถรับได้นะครับผมถ้าใครถึงก็คือรับได้ ทั้งหมด หนึ่งพัน เพชรรวมกันเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมแพ็คเติบโตนั่นเองนะครับจะอัปเดตเข้ามาในส่วนตรงนี้กดเข้าไปที่เพชรนะครับมันจะอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยนะครับอยู่แถบตรงนี้เลยนะครับผมค่ำคืนนี้มาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า gm รีวิวแล้วนะครับผมโอเคนะครับส่วนกิจกรรมอื่นเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับก็มีกิจกรรมใหม่ก็จะเป็น ร้านค้าโมโคนะครับนี่ที่มาใหม่นะครับก็จะเป็นร้านค้าโมโคตอนรวมมิตรนะครับ skin ฟินทุกกระบอกนะครับผมคลังอาวุธโหดไม่โดดก็โหดได้นั่นเองนะครับกิจกรรมนี้มีถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคมเลย นะครับเข้ามาที่แรกเนี่ยมันจะมีให้เลือกนะครับ skin ปืนแล้วก็อะไรอีกอะมีสองช่องนะครับมีสองช่องให้เลือกนะครับพอเราเลือกเสร็จก็กดยืนยันมันก็จะมาในส่วนร้านค้าตรงนี้นะครับให้เราสุ่มมันเองนะครับครั้งแรก ครั้งแรกเก้าเพชรนะครับครั้งที่สอง เก้าสิบเก้าเพชรครั้งที่สาม สองเก้าเก้านะครับครั้งที่สี่ สามเก้าเก้านะครับครั้งที่ห้า สี่ห้าเก้านะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายคือครั้งที่หกนะครับห้าร้อยสี่สิบเก้าเพชรนั่นเองนะครับผมใครหมดตู้หรือว่าไม่หมดหรือใครดวงดีครั้งเดียวออกอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีเนี่ย ก็จะเป็นทางด้านบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผมใครรับแล้วนะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมสุดสัปดาห์ใส่สุดหยุดบัตรนั่นเองนะครับก็มีบัตรสร้างห้องบัตรเปลี่ยนชื่อนั่นเองนะครับกิจกรรมนี้ มี วันนี้แหละวันสุดท้ายนะครับสำหรับกิจกรรมบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้พี่ยังเปิดรับคนเข้า clan อยู่นะครับผมตอนนี้ขาดอีก เก้า คนนะครับสำหรับสาขาหนึ่งนะครับพี่จะ stream คัด clan ใน TikTok นะครับไม่ใน TikTok ก็ใน YouTube นะครับก็อย่าลืมเข้าไปดูไปติดตามกันด้วยนะครับใครอยาก test clan นะครับก็สามารถเข้ามา test ได้เลยนะครับผมขอตึงๆนะครับขอตึงๆนะนะครับเดี๋ยวพี่จะดึงเข้าเลยนะครับแล้วก็พร้อมเปลี่ยนชื่อนะครับเป็นชื่อนี้ชื่อเหมือนพี่นะเห็นไหม พี เอ็น จี นะครับแล้วก็ใส่สี่ขีดแล้วก็ตามชื่อตัวเองนะครับผมประมาณนี้นะครับวิธีการ test clan ก็ง่ายๆครับผมถ้าชนะลูก clan พี่ได้ก็สามารถเข้าได้เลยนะครับพร้อมเปลี่ยนชื่อนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูสำหรับกิจกรรม World Series มีอะไรหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่หลุดอะไรมานะนอกจากสองอันนี้นะครับก็จะมีทางด้านของรูปปั้นนะครับ login หนึ่งวันรับไปเลยนะครับแล้วก็จะมี login ครบสามวันรับตั๋วโกนะครับ login ครบห้าวันรับในส่วน skin ล่มนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นตะลุย rank หมาป่าเดียวดายนะครับวันที่สิบสามนะครับวันที่สิบสามเนี่ยก็คือจะเปิดกิจกรรมใหญ่เลยนะครับก็จะมีให้เก็บโทเค็น World Series นั่นเองนะครับวันที่สิบสามนะนะครับสิบสามที่จะถึงนี้นะครับผมก็จะมีกิจกรรมนะครับลงเล่น rank หมาป่าเดียวดายครบสิบห้าเกมรับตั๋วอย่างละใบไปเลยนะก็จะมีตั๋ว Diamond Royale นะครับตั๋วแลกเปลี่ยนปืนตั๋ว อี โว นะครับผมประมาณนี้ครับส่วนตั๋ว อี โว ที่น้องถามมาเยอะนะครับตอนนี้ ยังไม่หายบั๊กนะนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูว่าหายบั๊กหรือยังแต่พี่ดูล่าสุดยังไม่หายนะเนี่ย ยังเหลือสี่ใบเหมือนเดิมนะครับพอเรากดใช้ปุ๊บ มันไม่มานะตู้ อี โว ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันไม่มานะครับมันยังบั๊กอยู่โหบั๊กเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเนี่ยโคตรนานเลยนะครับสำหรับบั๊กตั๋ว อี โว ยังไม่หายเลยนะครับนี่เห็นไหมเราก็ไม่สามารถสุ่มได้นะครับนอกจากบัตรปกตินะที่เราได้มาอันนี้มันเป็น บัตรจำกัดเวลานะนะครับที่มันบั๊กอยู่นะครับเป็นบัตรนี้ อ่านี่เห็นไหมที่จับเวลาเป็นรูปนาฬิกาเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แหละนะครับมาอัปเดตในส่วนกิจกรรมแพ็คเติบโตที่จะอัปเดตมาคืนนี้นั่นเองนะครับรอกันได้เลยนะครับผมหกสิบแปดบาทรับ หนึ่งพัน เพชรฟรีๆเลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ